นี่เมล็ดพันธุ์ชั้นดีนะครับ เมล็ดผักชี เมล็ดเม็ดผักป้อมนะครับนี่เม็ดผักป้อม คนอื่นอาจจะบ่ชอบแต่ผมชอบด้วยครับ คนอื่นอาจจะบ่ชอบ แต่ดอกกล้วยชอบครับ ได้เวลาเอาไปตากแล้วครับ มัด ครบจำนวนแล้วครับใส่ถุงไว้ครับ ถาดก็ใส่ถุงไว้ บางอย่างก็มักถุง บางอย่างก็บ่มักใส่ถุงนะครับ แล้วแต่ท่านสิคิดเอาครับผม นี่แหละครับเนื้อ ตอนนี้ยังบ่เป็นเนื้อแดดเดียวนะครับผม เพราะว่าตอนนี้กำลังเป็นเนื้อหมักอยู่ เนื้อหมักจะเอามาตากแดด แต่ยังบ่ทันได้เป็นเนื้อแดดเดียวอยู่ครับ จะเป็นเนื้อตาก ต่อไปจะเป็นเนื้อตาก ขาด เฮ็ดเป็นเส้นยาวหลายมันขาด เฮ็ดเป็นเส้นๆนะครับ เพื่อความสบายในการตากสะดวกสบาย ตากไว้ลาวนี่แหละครับผม ทำความสะอาดแล้วก็ตากเลย คนลาวตาก เนื้องัวนะครับ นี่เนื้องัวบ่แม่นเนื้อแนวอื่นนะครับ ได้เอามาตากเสร็จแล้วครับผม ไวเหมือนโกหก เนื้อสองกิโลครับ ได้แค่นี้แหละครับผม เนื้อสองกิโล เวลาไปซื้อเขาเจ้าแม่ค้าจ่มว่าแต่แม่ค้าขายแพงหลายครับ เนื้อสองกิโลได้แค่นี้แหละครับ กิโลละสามร้อยสามสิบบาท เนื้องัวนะครับ นี่ นี่ครับ ตอนนี้ยังไม่ได้เรียกว่าเป็นเนื้อแดดเดียวนะครับ ยังเรียกว่าเป็นเนื้อตากอยู่ และอีกตอนต่อไปก็จะเรียกว่าเป็นเนื้อแดดเดียว จะตากกี่แดดก็จะเรียกเนื้อแดดเดียวเหมือนเดิมนะครับผม สามแดดก็จะเรียกเนื้อแดดเดียวนะครับ เพราะเป็นชื่อของเขาว่าเนื้อแดดเดียว ชีวิตเกษตร ชีวิตคนบ้านนอกต้องพึ่งตนเองครับ อยากกินอะไรเราก็ต้องทำครับ อยากกินเนื้อแดดเดียวเราก็ต้องทำครับ ทำเองครับ รสชาติถึงจะถูกปากเราครับ ไผว่าแซ่บบ่แซ่บบ่นัวบ่ได้ว่ากันขอให้ถูกปากเราเป็นใช้ได้ครับผม ดอกกล้วยเป็นคนปากบ่หวานนะครับ เติมความหวานท้ายคลิปจักหน่อย เพื่อเพิ่มรสชาตินะครับผม
ดอก
ดอกกล้วยพูดบ่หวาน พูดบ่เพราะ พูดตรง แต่จริงใจ